Oh, that's hot. That's hot.
ฮัลโหล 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 ติดนะ ฮัลโหล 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 วันดูดี ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ฮัลโหล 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 เกมนี้ไม่ได้เหมาะสมสำหรับ เกมนี้ไม่ได้เหมาะสมสำหรับบุคคลอายุทั่วไป เพราะว่าใช้ภาษาและมีเนื้อหาที่รุนแรง เรทสิบห้านะจ๊ะ ตัวตัวละครในเรื่องจะมีฉากที่รุนแรงเกิดขึ้น อย่างเช่นฉากฆ่าตัวตาย ฉากทำร้ายตัวเอง ฉากที่มันแบบ หดหู่น่ากลัวน่ากลัว เพราะฉะนั้น เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมตอนที่จะดู โอเค โอเค โอเคนะ ฮัลโหล ไม่ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มึงนะ ถ้ามึงดับอีกนะ เกมนี้มีชื่อว่า Gloom and Doom เราอะเหมือนจะเล่นเป็นตัวละครตัวนี้ และคนนี้คือไม่รู้ว่านางเอกหรือเปล่านะ ใน trailer ไม่ได้บอก เราอะทำหน้าที่เหมือนกับว่าต้องมาสังหารเธอ แต่เธออะฆ่าไม่ตายสักที และเราก็เป็นคนขี้เกียจด้วย <laughs> เพราะงั้นตอนที่เราเล่นน่ะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอะจะอ่าช่วยดวงวิญญาณของเธอให้มีชีวิตรอดต่อไป หรือว่าทำหน้าที่ของเรา และเกมนี้น่าสนใจตรงที่เราสามารถเลือก way ของตัวละครได้ ว่าจะเลือกให้มันไปทางไหน จะเลือกให้เส้นทางการดำเนินเลือกไปทางไหน อยู่ที่เราเลือกเองเลยเนาะลดไหมล่ะ แล้ว art style อ่ะโคตรดีเฮียโคตรชอบ โคตรเท่ ไป เริ่ม January February March April <laughs> อายเขาอีดอก ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพัน ในคืนคริสต์มาสอีฟ เด็กๆ และผู้ใหญ่บางคนต่างตื่นเต้นที่จะได้เปิดของขวัญวันคริสต์มาสในเช้าวันคริสต์มาสที่จะมาถึง แต่สำหรับโรเจอร์ คอกซ์เบอร์เนอร์ คอกซ์เบอร์เนอร์ <laughs> มันเหมือนกับว่าคริสต์มาสมันได้มาถึงแล้ว <coughs> เฮ้ย ไหนล่ะ ของขวัญวันคริสต์มาสที่จะมาถึงของฉัน ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามันจะเกิดขึ้น แต่คืนนี้ฉันจะเป็นผู้นำประธานเชียร์ลีดเดอร์หนึ่งนาที ฉันจะไปต่อคิวซื้อตั๋วหนัง และจากนั้นฉันก็จะไปคุยกับสาวฮอตสาวแซ่บที่เขามาทักฉัน และถามฉันว่าฉันอยากจะไปปาร์ตี้ไหม หล่อนบอกฉันว่าเธออยู่ที่โรงเรียนมัธยมเชียร์เป็นเชียร์ลีดเดอร์ และทีมของเธอเพิ่งจะชนะฟุตบอลลีกใหญ่ไป และเธออยากจะให้ฉันซื้อเบียร์ไปให้เธอ มันแปลกนะ ฉันรู้ ฉันไม่ใช่สเปคของกะฉันฉันไม่ได้สเปคของผู้ชายที่สาวๆเชียร์ลีดเดอร์จะมา มาแบบมาอ่อยมาแอลด้วย ฉันรู้สึกเหมือนกับแบบมันเป็นฉากฉากหนึ่งของเกมจีบสาวแบบเกมญี่ปุ่นของเกมเกมจีบสาวอะไรแบบนี้ นายรู้ใช่ไหมว่าฉันกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอ่าเกมที่มันแบบที่นายใช้เมาส์ซ้ายคลิกเพื่อที่จะอ่านคำพูดของตัวละคร ขณะที่แบบรอของดีมันจะโผล่มา เหมือนที่กูทำอยู่ตอนนี้เหรอ บางครั้งฉันก็กดปุ่ม Space Bar แทน เพราะว่านิ้วฉันมันเหนื่อยเหลือเกิน และฉันจะได้เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือทำอะไร <laughs> แต่ฉันไม่จำเป็นที่ต้องกลับบ้านไปหาเกมประมาณนั้น เพราะว่าฉันกำลังจะได้ไปแซบกับสาวของจริง ในชีวิตจริง คริสต์มาสมันมาเร็วเหลือเกินอืมฉันหวังว่าสิ่งเดียวที่มันจะมาเร็วสำหรับคืนนี้ คือไม่ทำหน้าไม่ทำตัวให้หน้าขายหน้าต่อหน้าเชียร์ลีดเดอร์คนนั้นนะนะ ไม่ ไม่ต้องห่วงอะไรกับเรื่องนี้แล้วแหละ โถอีดอกสำนวน เมื่อชีวิตให้เลมอนกับคุณ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องเอากระปูยัดเข้าเข้าไปในมัน กูจะแปลไทยยังไงเดี๋ยววันนี้ เมื่อเขาเมื่อชีวิตให้โชคลาภดีๆมา มึงก็อย่าทำมันพัง อ่ะ แปลดีๆแล้วกัน อุ้ย กูกดข้ามอ่ะ โอ้ ตายแล้ว ฉันไม่รู้ว่าฉันหมายถึงอะไรแล้วเนี่ย เพราะว่าฉัน เพราะพวกเรากินเบียร์กันไปสักหน่อยหนึ่งแล้ว ฉันติฉันตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น เสียงหลง ฉันตื่นเต้นมากเลย แล้วก็เริ่มเมาที่จะเดินตรงๆแล้วด้วย แต่ว่าทำไมหล่อนจะต้องพาพวกเรามาที่บ้านเก่าๆแก่ๆน่ากลัวอย่างนี้ด้วย เราควรจะไปที่โรงแรมหรืออะไรอย่างอื่นสิ หรือว่าฉันโดน อ่า ต้มกันนะ ฉันไม่ได้เอา เอาครีมมากับตัวด้วยสิ อุ้ยแม่ โอ้ เพิ่งนึกขึ้นได้ ชีวิตมะนาวกระปู อะไรของมึงวะ <laughs> Hi โรเจอร์ ประตูไม่ได้ล็อกนะ ชื่ออะไรวะ โซฟี โซฟี โซฟีหลับกลางคืน <laughs> เธอแน่ใจนะว่าเราควรอยู่ที่นี่ ฉันแน่ใจจ้ะว่าเราไม่ควร แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้มันสนุก อะไรก็ตาม โรเจอร์เธอกลัวเหรอ โอ้ย ไม่แน่นอน จะกลัวได้ไง มีสาวอยู่ งั้นเข้าไปข้างในกัน หล่อนเปิดประตู และหลังจากนั้น สอง สองวัยรุ่นที่เมากำลังได้ที่เข้าไปในบ้านเก่าๆ หาเรื่องไอ้พวกนี้นี่ ภายในบ้านดูเก่าแทบจะไม่ต่างกับด้านนอกเลย กำแพงนั้นลอกออก มีรูอยู่เต็มไปหมด ตรงประตู รอยข่วนงั้นหรือ มีเศษขยะอยู่ตามพื้น ดูเหมือนกับว่าที่นี่มันจะร้างมาเป็นปีแล้ว ร้าง มีกลิ่น มีกลิ่น มีกลิ่นเหม็นๆแทรกซึมอยู่ตามอากาศ บ้านนี้คงจะไม่มีคนเข้ามาหลายนานหลายล้านปี หลายล้านปี เป็นไดโนเสาร์เลยอีดอก โห ที่นี่เก่าเลยนะขนลุกเป็นบ้าเลย ใช่ไหม อันตรายอ่ะ ทำให้ฉันรู้สึกซูซ่า <laughs> ฉันรู้สึกจะเริ่มเปียกๆแล้วอ่ะ พอเข้ามาข้างในนี้ เปียกๆนี่คือไม่ได้เปียกจากฝนใช่ไหมหืมเอาจริงๆ โครงสร้างของบ้านหลังเนี้ย ก็เท่ไปเบาเลยนะ แล้วเลอะและในนี้มันก็แห้งกำลังดีเลย ไอ้เปียกๆของเธออ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าฝนหรือเปล่า ไม่ใช่เพราะบ้าน เกลียดท่ามองบนหล่อน <laughs> ยังไงก็แล้วแต่โรเจอร์ ถึงยังไงที่เนี่ยมันก็แจ่มแมวสุดๆ ฉันชอบมัน แล้วมันก็เปลี่ยวสุดๆด้วย นายน่ะจะร้องจนคอแตกแค่ไหนก็ตาม ก็คงไม่มีใครมาได้ยินหรอก นายอยากจะลองไหมว่าจะมีใครได้ยินพวกเราหรือเปล่า อีดอกตกกระจายค่ะ <laughs> หลังจากนั้นประตูก็ถูกปิดประตูอย่างดัง โรเจอร์ร้องเพราะว่าช็อก อ้ายได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่าล่ะ นี่เธอไม่ได้ยินเสียงประตูปิดขึ้นมาหรือไง ยังไงก็แล้วแต่ มันก็แค่ลม นายอยากจะลองไหมล่ะ ลองอะไร นายไม่ได้ยินที่ฉันพูดไปเมื่อกี้ไง นายไม่ได้ยินที่ฉันพูดไปเมื่อกี้หรือไง อ๋อ โทษที ไม่ได้ยินอ่ะ ก็นะ ถ้าเธอลืมอะไร เธอสามารถกดปุ่ม back เพื่อกลับไปดูบทสนทนาก่อนหน้านี้ได้ไหนสอนกูด้วย หรือเธอก็แค่เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ฉันจะทนอย่างนั้น โอ้ ฉันเกือบลืม เธอสามารถกดปุ่มประวัติ history button เพื่อ เอ๊ะเพื่ออ่านทุกสิ่งที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ได้นะ ครับ ฟ้าผ่าเป็นเสียงกระทบไปถึงบนพื้น ถูกปะวะ เฮ้ย ดูนั่นดิแจ๋ว เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้จะมีชื่อด้วยนะเนี่ย อืม ยินดีต้อนรับเดครีฉันอ่านที่เหลือไม่ได้ออกอะ่ะ มันคือ มีคำแปลหรือเปล่าวะ แปลว่าอะไรวะ อ๋อ มันคือชื่อ ที่นี่คือคฤหาสน์ของเดเซโต อ๋อ ใช่ ที่นี่คือคฤหาสน์ของเดเซโต ฉันได้ยินมาว่าที่เนี่ยเป็นที่อยู่ของผู้หญิงในกองเชียร์คฤหาสน์ของโดเซโต ไม่แน่นะ พวกเราอาจจะควรออกจากที่นี่ ทำไมล่ะ เอิมเธอไม่เคยได้ยินหรือยังไง ที่เนี่ยมีคนหายไปเยอะเลยนะ หนึ่งในเด็กของอ่าพ่อแม่พวกนั้นอะทำให้เขาตรงดิ่งกลับบ้านหลังจากหลังจากเลิกเรียนเลยนะ แต่วันหนึ่งเขาบอกกับเพื่อนๆว่าเขาจะไปที่บ้านเก่าหลัง บ้านเก่าหลังแก่ เขาจะไปที่บ้านเก่าแก่หลังนี้ แล้วก็ไม่เคยมีใครไปเห็นเขาอีกเลย ฉันคิดว่ามันเป็นละแดดแดฉันคิดว่าเป็นบ้านหลังนี้นะหล่อนกลัว โอ้ my god ทำไมหล่อนอยู่ๆก็กลายเป็นอีพวกเด็กเรียนขี้กลัวไปได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย ฉันน่าจะไปแอลผู้ชายที่อยู่ในโรงหนังนะ เขายังดูน่าสนใจมากกว่าเธอเลย เอ้ย ฉันไม่ได้กลัวซะหน่อย ก็แค่มีคนพูดถึงบ้านหลังนี้ประมาณนั้นเท่านั้นแหละ ประมาณนั้นนะนะ ผีเหรอ ฉันได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับผีมาเหมือนกันนะ คือได้ยินมาบ่อยอะถึงยังไงก็ตาม ฉันได้ยินเรื่องเล่าบางเรื่องที่เคยผ่านหูฉันมาก่อน มันคือกดปุ่มโฮ control เพื่อกดข้าม <laughs> โฮโฮ control อ่ะกูลอง skip ไม่ได้ด้วยมึงหลอกกู เธอไม่กลัวจะพลาดอะไรสำคัญสำคัญไปหรือยังไง Control วิว <laughs> ปุ่ม Control จะข้าม dialogue dialogue ว่าจะข้ามบทพูดก่อนที่เธอได้ยินก่อนหน้านี้ แล้วมันจะไปหยุดเมื่อเจอกับบทสนทนาใหม่ๆ อืม อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อุ๊ย ลืมเปลี่ยนเสียง ใช่ ฉันได้ยินว่ามันจำเป็น มันสำคัญมากเลยนะ ถ้าเธอไม่อยากจะได้ยินบทคำพูดเดิมๆ เดิมๆ เดิมๆ เหมือนที่ฉันเดทกับผู้ชายคนอื่น นอกจากฟุตบอลเทมอะนะ ก็ได้รู้ว่าพวกมันเหมือนกันหมดเลย ยกเว้นแค่ท่าที่เขาใช้ไม่เหมือนกัน เธอหมายความว่ายังไงเหรอ ท่าที่เขาเล่น ไม่ ฉันหมายถึงท่าที่เขาชอบ แหม อีโหน แซบนะเนี่ย แหม ร้อยท่าแล้วมั้งหล่อนอ่ะ ฉันได้ยินมาว่าถ้ากดปุ่ม control จะข้ามพวกกราฟิกที่มันติดติดกระตุกกระตุกด้วย ที่มันติด bug มันหายากมากเลยนะ แต่ก็นั่นแหละ มันก็เกิดขึ้นได้ แค่ใช้ลูกกลิ้งกราฟิกกราฟิกก็กลับมาปกติได้แล้ว โรเจอร์รู้สึก Amazing กับข้อมูลของโซฟี่ โซฟี่หลับกลางคืน มันอดไม่ได้วะ แล้วเธอคิดยังไงล่ะ กับเรื่องราวผีๆ อืม ฉันคิดว่ามันคงไม่ใช่แค่เรื่องราวหรอกมั้ง ฉันได้ยินว่าถ้าพวกเราฟังเรื่องราวมามากพอจากคนหลายๆคน เรื่องนั้นอาจจะเป็นเรื่องจริง ใช่ไหม เอาจริงดิ เธอเชื่อในเรื่องผีเหรอ โรเจอร์ มี choice เดียวด้วย ฉันไม่แน่ใจ โห เอามา เอามา <laughs> โถ โรเจอร์ ทำตัวให้มันเป็นผู้ชายหน่อยได้ไหม เลือกหนทางหน่อย หนทางที่มันจะทำให้มันแตกต่างบ้าง เพราะหนทางที่เธอเลือกอะ มันจะส่งผลต่อเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะ แหมสอนกูเล่นเกมอีกแล้ว เรื่องราวอะ มันจะไปตามสิ่งฮะ อย่างเช่น เรื่องราวของเธอในครั้งนี้ คือการที่เธอจะได้เป็น virgin ในคืนนี้ แล้วเธอคิด แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าผม virgin ขิง แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าผมไม่ได้ได้ผู้หญิงมาเยอะ โอ้ยขอร้องล่ะโรเจอร์ มันเขียนเอาไว้บนหน้าของเธออยู่เต็มประดาตา เหมือนกับว่าเวลาที่เธอล้างจาน แล้วคุณก็เอาฟองน้ำมาถู อะไรวะสำนวนอะไรวะเนี่ย เห็นไหม เธอน่ะมัน virgin ของแท้ โอเค ผม virgin โอเค แล้วผมก็เป็นผู้ชายโรแมนติกนะครับ ผมแค่เก็บตัวเองให้มันรู้สึกพิเศษ เพื่อจะได้มีอะไรกับคนที่รู้สึกกับคนที่ผมรัก เออ ประมาณนี้ ฉันจะเป็นแฮกเกิลเบอรี่ อันนี้ถูกไม่ถูกไม่รู้นะ แต่รู้สึกน่าจะเป็นคำว่า เออแบบเหมือนกับบ๊อบกับเชอรี่ป่ะ เป็นคนเปิดเปิด virgin ให้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่เธอยังเชื่อในเรื่องผีอยู่อีกเหรอโรเจอร์ ผมเลือกไม่ได้อะ มันแรงกดดันเยอะเกินไป โรเจอร์ อยากได้ผ้าห่มหน่อยไหม เธอจะได้เอาไป save เกมของเธอซะ กด save ปุ่มด้านล่างครับ save ไปแล้วครับ <laughs> เธอสามารถกดปุ่มหน้าเมนูหลักและกด อี เอส ซี เพื่อไปที่ปุ่มต่างๆของหน้าจอได้ หลังจาก save เกมเสร็จ เธอจะสามารถโหลดเกมกลับมาเล่นในจุดที่เธอเล่นถึงไหนได้ ลองเลยตอนนี้ โอเค อย่าลืม save ทุกครั้งที่เธอตัดสินใจเลือก choice สำคัญสำคัญนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรย้ายๆอย่างเช่นเวลาเกิดเหตุร้ายๆเกิดขึ้น เธอพูดประมาณว่าผมจะตายได้เหรอ เธอไม่ตายหรอกน่าเธออาจจะหันไปอยู่ในทิศทางที่เรื่องราวไม่ควรจะเป็นแค่นั้นแหละ อย่างที่เพื่อนของฉันโรเบอร์ต้าเคยบอกไว้ save ให้บ่อย save ให้จนชิน ผมจะจำไว้ งั้นเธอยังเชื่อในเรื่องผีอยู่หรือเปล่า ถ้าตอบ yes ก็คือเราไม่ได้แอมสาวคนนี้แน่ เพราะงั้นเราต้องตอบ no โอ้แน่นอนไปอยู่แล้ว ไป ขึ้นไปด้านบน ขึ้นบันไดไปไปหาอะไร ไปหาที่ที่สบายๆนั่งกันดีกว่าอ้าวเสียงผิด เสียงผิด เปลี่ยนเสียง <laughs> ใช่ นั่นแหละที่ฉันชอบ เด็กเนิร์ดที่สามารถทำอะไรเด็ดๆได้ หยุดเรียกผมเนิร์ดได้ละน่า สอนฉันสิ โรเจอร์จับมือเธอและเดินขึ้นไปบนบันได ระหว่างที่ขึ้นบันไดไป โรเจอร์ก็ได้รู้ว่ามือของโซฟี โซฟี กูก็โซฟีจังเลย มือของโซฟี hand hand มือของโซฟีนั้นเย็น มันเหมือนกับว่าเป็นเขากำลังจับมืออยู่กับน้ำแข็งเลย โซฟีรู้ว่าเขากำลังมองที่มือเธอ มีอะไร เธอไม่เคยจับมือกับผู้หญิงหรือไง นี่ hand ไง เอ้ยนี่ hand <laughs> นี่มือไง ไม่ แค่แบบผิวเธอเย็นมากๆเลย อยากได้แจ็คเก็ตของฉันไหม ให้ยืมนะ แหม ใจดีจังเลยนะพ่อหนุ่ม แต่ไม่ละขอบคุณ ความเย็นไม่เคยรบกวนฉันอยู่แล้วล่ะ ตอนที่พวกเขาขึ้นมาถึงที่ชั้นสอง โซฟีพาโรเจอร์เข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ในดะในแบบสุดทางของทางเดิน เธอขึ้นมาเออเธอเคยมาที่นี่มาก่อนหรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะรู้จักทางเป็นอย่างดีเลยนะ ครั้งแรกเลยล่ะ ตอแหลมไม่เชื่อ ฉันแค่มีทักษะในการรู้ว่าฉันกำลังจะไปที่ไหน และรู้ว่าห้องนอนอยู่ที่ไหน แม้แต่ในบ้านแปลกๆหลังนี้ พวกเขาเข้าไปในที่ที่มีเตียงใหญ่ เข้าห้องไปในที่ที่มีเตียงใหญ่อยู่ตรงกลางห้อง ในห้องห้องนี้มันใหญ่มากๆ มีนาฬิกาเรือนเก่าแก่อันใหญ่ตั้งอยู่ เข็มมันชี้ไปที่ แปดจุดสี่ นาฬิกา มันดูไม่ถูกต้องยังไงก็ไม่รู้ คืนนี้มันลมพัดแรงมาก แต่อากาศในห้องนี้มันดูเหมือนถูกแช่แข็งในเวลายังไงก็ไม่รู้ แล้วแต่นะโรเจอร์ ทำไมเราไม่โฟกัสที่เตียงใหญ่ๆที่ฉันเจอล่ะ บวกกับหมอนอันนิ่มๆ เพราะว่าเข่าของฉันอะมันชอบเป็นรอยเขียวตลอดเลย ท่าหมาแหละถูกไหมอืมโอ้ คุณเล่นวอลเลย์บอลเหรอ <laughs> ใส่ไปอีก ผมก็มีรอยช้ำรอยเขียวที่เข่าเหมือนกัน ต้องเอาแผ่นมาแผ่นแผ่นแปะแก้ปวดมาแปะ ฉันไม่ได้พูดถึงวอลเล่นะ ช่างมาเถอะโรเจอร์ ทันใดนั้นโรเจอร์ก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดดังขึ้นมา จนทำให้ขนคอเขาสั่นสะท้าน ทั้งหมดทุกห้องในคฤหาสน์หลังนี้ ห้องห้องนี้มันทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัวแบบสุดๆ เขาอยากรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะได้ออกไปจากที่นี่ ฉันคิดว่าฉันควรจะจัดการกับชุดเปียกๆพวกนี้แล้วล่ะ เขาตัดสินใจที่จะอยู่ต่อทันที <laughs> แหมเธอไม่รู้สึกถึงมันเหรอโซฟีรู้สึกอะไรทำไมอยู่ๆเปลี่ยนทำไมอยู่ๆเป็นอย่างนั้นอากาศที่เปลี่ยนไปใช่อืมพอเห็นอยู่อะนะเธอไม่รู้สึกถึงอะไรบ้างเหรออะไรที่มันแบบปีศาจอะ ฉันคิดว่าฉันก็สัมผัสมันได้นะอยู่ๆอากาศมันก็เย็นไปเฉยเลยปกติฉันไม่รู้สึกหนาวแบบนี้แล้วเนี่ยฉันคิดว่า มันถึงเวลาที่ฉันจะเผยร่างจริงของฉันให้เธอได้เห็นไอเด็กเรียนวิปริตแกคิดจะทำอะไรเนี่ยฉันเริ่มจะรู้แล้วนะว่าทำไมฉันถึงได้ดื่มมันไปเยอะเกินขนาดนั้นไม่มันไม่ใช่อ้าวโรเจอร์กูเป็นสัตว์ประหลาดเชอโรยโรเจอร์เผยร่างตัวเองให้เขา ให้โซฟีได้เห็นเขาเสยะยิ้มให้กับโซฟี แหมมีทั้งยิ้มมีทั้งขาวตาแดงๆเธอเชื่อในปีศาจหรือยังโรเจอร์อ่ะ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  <laughs> โอ้ไม่นะโรเจอร์มันมีอะไรไปมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในห้องนี้เธอนี่เป็นโง่จริงๆไอความรู้สึกแปลกๆน่ะคือฉันเองฉันคือปีศาจและฉันก็จะกินดวงวิญญาณของเธอคืนนี้ไม่ข้างหลังเธอโรเจอร์นั่นมันอะไรอะหลอกฉันไม่ได้หรอกนะเธอคิดเหรอว่าฉันจะตกหลุมโง่ๆของเธออะ
สวัสดี ซอกราต
โรเจอร์ไม่เคยได้ยินเสียงนั้นมาก่อน แต่เขาจำได้ในทันทีโรเจอร์ไม่เคยได้ยินเสียงนั้นมาก่อนแต่เขาจำได้เขาได้ยินเรื่องราวของเสียงนี้มาร้อยครั้งแล้วกลูม เขาค่อยๆหันไปด้านหลังอย่างช้าๆประจันหน้ากับเขาได้หันหน้าไปช้าๆประจันหน้ากับปีศาจอันแสนน่ากลัว ร่างกำยำที่ลอยไปมาในอากาศพบแขนอันบึกบึนแต่ไม่มีขา กะโหลกสีดำกับเปลวเพลิงสีเขียว ที่เปล่งประกายอยู่ด้านใน เอ๊ะ กะโหลกสีดำกับเปลวไฟสีเขียวที่ระยิบระยับจากด้านใน พวกเขาเรียกกันพวกเขาเรียกเขาว่ากลูม และการได้เจอกับเขานั้นหมายถึงความตาย
ฉันดีใจที่นายรู้ว่ามันเป็นใคร และนายคงจะรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับนายคืนนี้
นาย นายมาทำอะไรอยู่ที่คฤหาสน์หลังนี้ นี่มันคฤหาสน์ของนายเหรอ
ทั้งหมดนี่เป็นเพราะว่าแกยังไม่เคยได้ลิ้มลองวิญญาณสดๆของเด็กสาวละสิ ใช่ไหมล่ะ ขอบคุณนะที่นำพาเขามาที่นี่ โซฟี
โอ้พลิกล็อกว่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นายคือมิสเตอร์จี
ใช่
นายเป็นผี
ฉันคือภูต ผีมันก็แค่วิญญาณงงๆเออๆที่ไม่มีเป้าหมายเท่านั้น
ได้ได้อ่าอ่าคุณคุณพูดค่ะ ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันก็แค่เชียร์ลีดเดอร์ นายอาจจะไม่ได้อะไรมากนะ แต่แบบช่วยปล่อยฉันไปเถอะนะ และรู้เหมือนกับว่าทางเลือกของนายอ่ะมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับโลกมากอยู่แล้วนี่ แต่การกระทำของนายน่ะ มันก็ได้เปลี่ยนมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากจากตอนนี้เท่าไหร่หรอก และพวกมันน่ะจะส่งผลต่อเหตุการณ์ที่จะพัวพันไปด้านหลัง
เธอนี่ดูฉลาดไม่เหมือนกับหน้าตาเลยนะ
นั่นก็เพราะว่าฉันเป็นเชียร์ลีดเดอร์ ไม่ได้หมายความว่าฉันจะอ่านไม่ออกนะยะ
จริงเหรอ
ก็ได้ฉันไม่อ่าน คุณพระ ฉันก็แค่เอาอาจารย์มามั่วๆเฉยๆจนผ่านน่ะ
ออกไปจากที่นี่ ค่าจ้างของเธออยู่ที่ใต้พรมเช็ดเท้า
ขอบคุณขอบคุณมาก อย่าปล่อยให้ฉัน <laughs> อย่าปล่อยฉันอยู่สองต่อสองกับเขานะ โทษทีโรเจอร์ ฉันไม่ได้แคร์เธอมากขนาดนั้น
โซฟี ถ้าเธอกลับมาที่นี่อีก ฉันจะฆ่าเธอด้วย
ดุจัง ฉันไม่ ฉันไม่แน่นอน ฉันไม่ ฉันจะไม่กลับมาหาคุณอีกแน่นอน โซฟีรีบ run โซฟีรีบวิ่งออกไปในทันที โรเจอร์พยายามวิ่งตามเธอไปด้านหลัง
ไม่ใช่แก แกเป็นของฉันคืนนี้ ซอกรัต
ฉันชื่อว่าโรเจอร์นะตอนนี้ ฉันเบื่อที่คนต้องมานั่งสะกดคำว่าซอกราดผ่านโทรศัพท์ตลอดตลอดตลอด โว้ยโว้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นๆไอ้หนุ่ม โรเจอร์ได้รู้ว่าเขากำลังจะตัดสินใจที่จะหนีออกไปจากบ้านแห่งนี้ แต่เขารู้ว่าเขาจะต้องเล่นแร่แปรธาตุ <laughs> ก็คือใช้เขาจะต้องใช้สติปัญญาทายปัญหากับกลูม เอายังไงก็ได้ให้กูรอดอะเรื่องที่โซฟีได้พูดเกี่ยวกับว่าทางเลือกที่สำคัญในชีวิตเด้งขึ้นมาในหัวเขา โรเจอร์จะทำยังไง ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยให้กูเลือกแต่เริ่มเกมเลย หนีกับสู้ หนีกับสู้ เอาอะไรดีวะ โรเจอร์มันเป็นเด็กเนิร์ดอะเด็กเนิร์ดมันก็ต้องแบบ ถ้าสู้สู้ด้วยอะไรอะสู้ด้วยสติปัญญาเหรือให้สู้ด้วยกำลังอะตายห่าแน่แต่ถ้าหนีเลยยังไงก็โดนพี่กลูมเราแดกหัวแน่นอน สู้ไหมลองสู้ดู ในเมื่อไม่มีทางเลือกเหลือ โรเจอร์จึงจะโรเจอร์จึงจะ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 ในเมื่อไม่มีทางเลือกเหลือ โรเจอร์เออเออเออเป็นไรลูก ในเมื่อไม่มีทางเลือกเหลือ โรเจอร์จึงตัดสินใจที่จะสู้กับกลูม ถ้านี่เป็นสิ่งที่นายต้องการนะนะ โรเจอร์กำหมัดกำปั้นเล็กๆของเขา ตั้งการ์ดไว้ พร้อมที่จะสู้
นายเนี่ยไม่เคยที่จะมาสู้ต่อหน้าต่อตาหรอก ซอกราตทุกคนจำเป็นที่จะต้องรู้ฤทธิ์ของตัวเอง
โรเจอร์จะท้าทายกับนักฆ่าปีศาจหรือไม่ วิ่งเพื่อชีวิตของเขา ยืนยันที่จะสู้ต่อเอ่อ สู้ก็ตายวิ่งก็ตายอ่ะก็ตายทั้งคู่อ่ะเอาอะไรดีวะ เอาเป็นว่าแบบพร้อมสู้แล้ววิ่งไหม รอจังหวะเผลอแล้วกูวิ่งหนีอ่ะลองดู โอ้ไม่เอาแล้ว <laughs> โรเจอร์ใช้พลังของเขาเพื่อที่จะ ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วรีบวิ่งผ่านกลูมไป ไปที่ห้องนอน
แกจะเล่นเกมแมวจับหนูอย่างนี้เหรอ เล่นเหมือนกับเหมือนกับที่แกเล่นกับเหยื่อแกหลายๆครั้งก่อนหน้านี้งั้นเหรอ แกรู้ ว่ามันจะจบยังไง
กูไม่ฟังมึงหรอก <laughs> โรเจอร์พบตัวเองว่าเขามาอยู่ที่ชั้นสองตรงทางเดิน มีบันไดเก่าๆอยู่ข้างหน้าเขา แต่ว่าก็มีห้องห้องอื่นให้เขาได้แอบซ่อนเหมือนกัน จะไปที่บันไดหรือว่าซ่อนในห้อง ซ่อนใต้บันไดจะดูโง่ไปไหม ซ่อนในห้องไหม เขารีบมุดเข้าไปในห้องใกล้ๆนี้ ด้านในมี ซี อาร์ ที ที วี ขนาดใหญ่ เกมเซกาคอนโซล แล้วก็โซฟาสีจางๆเก่าๆอันหนึ่ง เขาหลบไปด้านหลังของโซฟา เก็บอกเก็บเท้าไว้มิดชิด เอาเอาแก้มไปแนบกับพื้น และแอบดูใต้ และเขาแอบดูใต้โซฟา ว่ากลูมตามมาหรือเปล่า กลูมเปิดประตู มีเสียงเท้าเดินแต่ไม่เดินเข้ามาในห้อง เออ เขาหันหน้ามาดูในห้อง แต่ก็ไม่ได้เข้าไป โรเจอร์โล่งใจที่เขายังไม่โดนเจอ ตอนนี้นะ เขาเห็นหน้าต่างบานหนึ่งที่เขาน่าจะทุบให้มันแตกได้ แต่เขาไม่แน่ใจว่า ถ้าเกิดเขาโดดลงไปเขาจะรอดหรือเปล่า โรเจอร์จะโดด หรือว่าจะซ่อนต่อ ถ้าโดดกลูมก็จะได้ยินเสียง แต่เราก็อาจจะรอด เอาอะไรดีวะ โดดแม่งเลย โดยที่ไม่สนใจว่าจะโดนพบหรือไม่ โรเจอร์ โรเจอร์รีบพยายาม คือโรเจอร์วิ่งออกมา
อยู่นี่เอง
ก่อนที่กลูมจะเห็น โรเจอร์รีบกระโดดกระโจนเข้าไปที่กำแพง เอ้ย กระกระจับกระแพง <laughs> โรเจอร์รีบกระโดดเข้าไปที่หน้าต่าง เอาแขนป้องหน้าไว้ ปัก <laughs> เขากระแทกกับหน้าต่างอย่างดัง จนสะท้อน คือตัวสะท้อนกลับมา แล้วก้นจำเบ้า <laughs> เฮียหน้าต่างหนาเกิน
กระโดดทะลุหน้าต่างอ่ะ มันไม่ได้ง่ายเหมือนในหนังหรอกนะ โดยเฉพาะปีศาจอ่อนแออย่างแกอะ
กลูมได้โปรด
มันไม่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเลยนะ
กลูมต่อยหน้าโรเจอร์ไปหนึ่งที ที่จมูก โลกของเขามืดลงทันใด ตายห่าโรเจอร์กูโดนชก นี่นี่นี่ฉันอยู่ที่ไหน โรเจอร์ตื่นมาในห้องว่างเปล่า น่าจะเป็นบ้านหลังเดิม แต่ว่าห้องมันใหญ่เหมือนที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เหมือนกับชั้นใต้ดิน ละมั้ง เขารู้สึกเหมือนหัวเขากำลังจะแตกยังไงก็ไม่รู้ ลูกตาก็ไม่ยอมจะโฟกัสซะดีๆ มันมันเกิดอะไรขึ้น เขาค่อยๆปรับโฟกัสของตัวเอง สิ่งที่เขาเห็นมันก็มีแค่กำแพงกับเศษฝุ่นและ พูดตัวเบลอกระโรกหนา เพศมัดมัดเป็นกราม ได้โปรด ได้โปรด ฉันมันก็แค่ปีศาจต่ำต้อย ฉันมันไม่คุ้มกับเวลาของเธอ ฉันมันไม่คุ้มกับเวลาที่แกเสียเวลาด้วยเลยนะเนี่ย
แกผิดแล้ว
มีเปลวเพลิงที่มีรูปร่างเหมือนกับดาบ ส่องแสงออกมาจากกำปั้นของเขา ใบมีดที่มีชีวิตอยู่ในตัวของปีศาจที่ไม่มีวันตายของเขา โอ้ได้โปรดกลูมฉันมันก็แค่ปีศาจต่ำต้อยเหมือนที่แกบอก ฉันมันก็แค่พวกห้างเทห้างเทล ฉันก็แค่พวกหางแถว ได้โปรด นายไม่ต้องการฉัน นายไม่ต้องการมันจริงๆ
ฉันนับเขาทุกเขา
ตาย ไอชิมเป็น unlock เลยอีดอก part หนึ่งติด อ่ะ นึกว่าตัวเองเลือก